สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เซลนกอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ กับงาน Isuzu ค่ะ วันนี้พี่นกจะพาชมรถ V-Cross ค่ะ ซึ่ง V-Cross เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นตามโชว์รูมเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้มีมาให้ดูที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูค่ะว่ารถ V-Cross ของเรานะเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ของรถนะคะ รถรุ่น V-Cross เนี่ยความเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือกระจังหน้าจะเป็นสีดำค่ะ สีสีดำเทาเข้มๆออกดำนะคะ ไฟหน้าก็จะมาเป็นโปรเจคเตอร์ คือมันเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองค่ะ พร้อมกับ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านด้านล่างค่ะ แล้วก็มีการ์ดกันชนหน้าด้วยนะคะ ในในส่วนของ V-Cross ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงซุ้มล้อนะคะ เห็นไหมคะ ซุ้มล้อเนี่ยเราจะมีมีมีคิ้วล้อด้วยค่ะ คิ้วล้อที่ซึ่งบอกเป็นเป็นบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของ V-Cross ค่ะ แล้วก็มาพร้อมแม็กสีดำขอบ สิบแปด ค่ะ บันไดข้างเนี่ยค่ะ รวมทั้งกระจกที่มีไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็นสีดำด้วยค่ะ อันนี้คือความเป็นเอกลักษณ์ของ V-Cross นะคะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ สี่คูณสี่ ค่ะ พร้อม sport bar ด้านบนนะคะ V-Cross จะมี sport bar ด้านบนด้วยค่ะ รูปแบบภายในนะคะ ภายในเบาะก็จะเป็นแบบ two-tone ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์ของ V-Cross นะคะ จึงเบาะ two-tone ค่ะ สวยสวยงามทีเดียวค่ะ บอกสปอร์ตความเป็นสปอร์ตเต็มที่เลย เนี่ยค่ะ ทุกอย่างท็อปหมดค่ะ รุ่นท็อปมาอยู่ในรุ่นนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ ปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อของ V-Cross เขาอยู่ตรงไหนค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่ด้านนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ V-Cross ของเราก็จะมีระบบรับ Terrain Mode ด้วยนะคะ ใช้ทั้งขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อเลยค่ะ ระบบนี้ช่วยระบบขับขี่ค่ะอันนี้จะเป็นเบาะนั่งตอนหลังนะคะ มีจุด charger ด้วยค่ะ เบาะข้างหลังก็ยังเป็น two-tone อยู่นะคะ ภายในจะเป็นเอกลักษณ์จริงๆค่ะสำหรับรุ่น V-Cross นะคะ สวยงามมากค่ะ จะไม่ใช่เบาะสีเดียวค่ะ นั่งสบายค่ะ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งของ Isuzu เรานี่ค่ะ จะมีที่วางแขนด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วางแขน วางแขนพร้อมแก้วน้ำด้วยค่ะ วางแก้วน้ำด้วย เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ที่นั่งโดยสารด้านหลังค่ะ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบใหม่ค่ะ แอล อี ดี ค่ะ ระบบ สาม สเต็ปค่ะ นี่ค่ะ รุ่น V-Cross ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ จะเป็นรุ่น M ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รุ่น V ที่นำเสนอไปเมื่อกี้ค่ะ รุ่น เจ็ดพัน บาทค่ะ จะเป็นรุ่น เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ สามพัน รุ่นใหม่ค่ะ สนใจก็ติดต่อเซลล์นกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด หก แปด เก้า สอง ค่ะ โดยอยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบางพูนค่ะ